กลับมาพบกันต่อในรายการ Lifestyle Channel by Yamaha เรายังมีอัลบั้มรถในแบรนด์ Yamaha ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคม 2024 ในงาน Motor Show 2024 มีรถใหม่เปิดตัวถึง 4 รุ่นด้วยกัน ตามดิฉันไปเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่รถรุ่นแรกนั่นคือ Yamaha MT-09 SP ซึ่งเป็นรถที่มีสุดยอดเครื่องยนต์แบบ CP3 Hyper Naked ขนาด 890 cc ที่สามารถปลุกเร้าความตื่นเต้นอย่างแท้จริง ด้วยสเปคระดับพรีเมียมที่ให้การควบคุมและความแม่นยำระดับซุปเปอร์สปอร์ต การเปิดตัวครั้งนี้มากับสีใหม่ Icon Performance ในราคาแนะนำเริ่มต้นที่ 489,000 บาท และนอกจากนี้ยังมี Yamaha MT-09 เพิ่มสมรรถนะของ Hyper Naked มาพร้อมกับการควบคุมที่เฉียบคม เครื่องยนต์ 3 สูบ 890 cc เทคโนโลยีชั้นนำของคลาส อีกทั้งยังมีรูปแบบใหม่สุดขั้วในราคาที่เปิดกันในงาน ซึ่งเป็นราคากลางเริ่มต้น 447,000 บาท สำหรับรุ่นต่อไปนั่นคือ Yamaha Exciter 155 แรงเข้าเส้น Exciting Blood มาในเครื่องยนต์ 155 cc VVA Design Fairing ใหม่ และเบาะนั่ง Double Super Sports โฉบเฉี่ยวเร้าใจ สะท้อนถึง RDNA สายพันธุ์สปอร์ตตัวจริง ครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ที่ให้ทุกจังหวะหัวใจเต้นเร้าไปกับความแรงด้วยระบบเบรกหน้า ABS เพื่อช่วยป้องกันล้อล็อกสะดวกสบายขึ้นกับระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ และ DC Charging Socket ที่ทำให้คุณไม่พลาดทุกการติดต่อ และยังเติมเต็มกับทุกเส้นทางมาพร้อมกันถึง 3 สีให้คุณผู้ชมได้เลือกในงานวันนั้น นั่นคือสีเทา น้ำเงิน สีดำ และสีน้ำเงิน มาในราคาแนะนำกลางอยู่ที่ 79,500 บาท รถรุ่นต่อไปที่ทำการเปิดตัวในงาน Motor Show 2024 ประจำเดือนมีนาคม 2024 นั่นคือ Yamaha PG1 Playful Custom Limited Edition ที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน กับ 2 คอนเซปต์ให้ทุกคนได้สนุกในสไตล์ที่แตกต่าง และยังมาพร้อมคอนเซปต์ Dusty Tracker สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสายลุย และยังมีอีกหนึ่งคอนเซปต์ Escape Camper สำหรับสายแคมปิ้ง โดยมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 400 คันในงานวันนั้น ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ Gen Fast นั่นคือ Trendy Scooter ของคน Gen Fast อย่าง Yamaha Fazzio ที่ได้collab กับแบรนด์แฟชั่นยอดนิยมระดับโลกอย่าง Fila มาร่วมออกแบบและดีไซน์ up look พิเศษให้กับ Yamaha Fazzio X Fila โดดเด่นด้วยสีสันและกราฟิกในสไตล์ Fila แบรนด์แฟชั่นของคน Gen Fast พร้อมรับหมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ต และชุดคอลเลกชันพิเศษสุดเท่ Fazzio X Fila Collection สุด limited ในงานวันนั้นเพียงแค่ 2,500 คันเท่านั้น กระซิบนิดหนึ่งหมดเกลี้ยงเชียวละค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้ายังคงอยู่กับคอนเทนต์อัลบั้มเปิดตัวรถใหม่ในปี 2024 ของแบรนด์ Yamaha นั้นจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามกันให้ได้นะคะ